คลิปวิดีโอนี้เป็นการถอดบทเรียนจากการสนทนากับดร.กิจการปฏิพันธ์ ในเรื่องของภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์ หรือ Creative Leadership ผมมีความสนใจเรื่องภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์ จากการเรียนในระดับปริญญาเอก สาขาวิชาการบริหารการศึกษาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น หัวใจหลักของการเป็นผู้บริหารที่ดี คือมีความสามารถที่พิเศษในการจูงใจ และนำบุคคลอื่นๆอย่างมีวิสัยทัศน์ มีจินตนาการ และความยืดหยุ่น ด้วยวิธีการหรือแนวทางใหม่ๆ ที่ท้าทายและสร้างสรรค์ แจ็ค หม่า เป็นประธานและผู้ร่วมก่อตั้งอาลีบาบากรุ๊ป ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ถึงการเป็นผู้นำที่ดี แจ็ค หม่าได้ชี้ให้เห็นถึงปัญหาของการพัฒนาภาวะผู้นำ ซึ่งไม่สอดคล้องกับการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว โลกปัจจุบันต้องการผู้ที่มีภาวะผู้นำ ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นคนดี แต่ผลักดันให้มนุษย์แก้ไขปัญหาร่วมกัน สร้างคุณค่าเพื่ออนาคตที่ดี ผู้นำต้องก้าวไกลกว่าคนทั่วไป เพื่อลงมือทำ เพื่อสังคมและประชาชน ผู้นำต้องฉลาดรอบรู้ คนฉลาดใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่คนรอบรู้จะรู้จักการเสียสละและกล้าหาญ นับเป็นโอกาสดีที่ผมได้สนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านดร.กิจการปฏิพันธ์ หัวหน้าภาควิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น ผู้ริเริ่มและออกแบบการพัฒนาภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์ ให้เป็นวัฒนธรรมองค์กรของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จนเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากงานด้านการบริหารและงานสอนแล้ว ท่านดร.กิจการปฏิพันธ์ ยังเป็นนักเขียน เจ้าของหนังสือและบทความมากมาย เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีทั้งศาสตร์และศิลป์ในคนคนเดียวกัน ซึ่งมีมุมมองที่เปิดกว้าง และเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะได้เรียนรู้ในเรื่องของภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์ ท่านดร.กิจการปฏิพันธ์ จบการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้รับทุนวิจัยเรื่อง โมเดลสมการโครงสร้าง ภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์ ของผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษา เป็นวิทยากรทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์หลายแห่ง แล้วภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์คืออะไร ในแต่ละยุคแต่ละสมัย แนวคิดภาวะผู้นำจะไม่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จะมีส่วนที่เหมือนและส่งเสริมซึ่งกันและกัน และเป็นส่วนใหญ่ สภาพแวดล้อมทางสังคมมีการเปลี่ยนแปลง และสลับซับซ้อนมากขึ้น การแก้ปัญหาแบบเดิมๆ มักจะใช้ไม่ได้ผล การศึกษาภาวะผู้นำมีการพัฒนามาโดยตลอด ส่วนใหญ่แล้ว จะมีมุมมองแบบเดิมๆ คือ คุณลักษณะ พฤติกรรม สถานการณ์ และการบูรณาการ ซึ่งแม้จะมีความสำคัญและจำเป็น แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะอธิบายเกี่ยวกับภาวะผู้นำยุคใหม่ และการศึกษาของไทยได้ จึงได้มีความพยายามที่จะพัฒนาภาวะผู้นำที่มีความชัดเจน และเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นสอดคล้องกับทัศนะของศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ไพฑูรย์ ศิลารัตน์ คณบดีวิทยาลัยครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต อดีตคณบดีคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กล่าวว่าภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะศึกษาค้นคว้าด้วยวิธีวิจัย ทั้งในเชิงแนวคิด รูปแบบ และกระบวนการ เพื่อฝ่าวงล้อมและขยายขอบเขตของการแก้ปัญหาทะลวงไปจากแนวทางเดิมๆ จึงจะสามารถแก้ปัญหา สร้างสิ่งที่ดี และยั่งยืนในอนาคต มีผู้ให้คำนิยามคำว่าภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์ไว้มากมาย ศาสตราจารย์จอห์น พี คอตเตอร์ ได้แบ่งนิยามคำว่าภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์ออกเป็นสองกลุ่ม ทั้งในลักษณะที่แตกต่างกันและคล้ายคลึงกัน โดยกลุ่มแรกได้กล่าวเกี่ยวกับการนำ ที่เป็นความสามารถในการนำด้วยรูปแบบและวิธีการใหม่ๆ อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และในกลุ่มที่สอง จะกล่าวถึงการกระตุ้นหรือการประสานงาน เพื่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ พร้อมทั้งกล่าวว่า การนำเท่านั้นที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงองค์กรได้จากการสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านดอกเตอร์กิจการปฏิพันธ์ เรื่องภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์ ท่านได้เล่าว่า ตามทัศนะของท่าน ภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์หมายถึง พฤติกรรม หรือความสามารถพิเศษในการจูงใจ ประสานงาน และนำบุคคลอื่นๆอย่างมีวิสัยทัศน์ มีจินตนาการ และมีความยืดหยุ่น ด้วยวิธีการหรือแนวทางใหม่ๆ บูรณาการอย่างท้าทายและสร้างสรรค์ ท่านดอกเตอร์กิจการได้พูดถึงองค์ประกอบของภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์คือ จินตนาการ ความยืดหยุ่น และวิสัยทัศน์ ท่านบอกว่าจินตนาการ คือการมีอารมณ์ขัน เรียบง่าย มองโลกในแง่บวก คิดนอกกรอบ และคิดสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ความยืดหยุ่นคือ การคิดและมองปัญหาอย่างหลากหลาย ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่คลุมเครือ กดดันและท้าทาย วิสัยทัศน์คือการมองภาพในอนาคตอย่างชัดเจน กล้าคิด กล้าฝัน กล้าตัดสินใจ เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ร่วมกันท่านดอกเตอร์กิจการได้กล่าวต่อว่า ปัจจัยที่ส่งผลต่อภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์ ก็คือแรงจูงใจภายใน เป็นสิ่งที่สำคัญ ขอเพียงมีความหวัง มีแรงปรารถนา มุ่งมั่นทุ่มเท และมีเป้าหมายที่ชัดเจน สภาพแวดล้อมแบบเปิด มีอิสระในการคิดและทำ กล้าเสี่ยงและสนับสนุนความคิดใหม่ๆอยู่เสมอ ความรู้เชิงลึก มีความเชี่ยวชาญ มีทักษะและประสบการณ์สูง อย่างไรก็ตาม ท่านดอกเตอร์กิจการปฏิพันธ์ ได้ให้แนวทางในการสร้างและพัฒนาภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์ว่า ควรมีการสร้างเสริมและพัฒนาภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์อย่างเป็นระบบตั้งแต่เด็กๆ โดยโครงสร้างจินตนาการ ให้มองโลกในแง่บวก ให้คิดนอกกรอบ คิดสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ มีความยืดหยุ่น คิดและมองปัญหาอย่างหลากหลายมิติ เปิดใจกับทุกอย่าง และสร้างวิสัยทัศน์ ฝึกมองภาพในอนาคตอย่างชัดเจน ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอาศัยการเรียนรู้และฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและทั้งหมดนี้เป็นสาระที่ได้จากการสนทนากับท่านดอกเตอร์กิจการปฏิพันธ์ หัวหน้าภาควิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น ต้องขอขอบพระคุณท่านดอกเตอร์กิจการปฏิพันธ์เป็นอย่างสูงครับ และขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดาวรุวรรณทวินการ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ให้คำปรึกษาในการจัดทำสื่อในการเผยแพร่ในครั้งนี้ครับ และขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ในชีวิตการทำงาน หรือชีวิตประจำวันของท่าน หากคุณผู้ชมมีความสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมจากสื่อในแหล่งต่างๆ ผมขอแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งครับ ผมได้รับจากท่านดอกเตอร์กิจการปฏิพันธ์ ชื่อหนังสือว่า ภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์ สิ่งที่ควรค่าสำหรับทุกคนในอนาคต ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์ องค์ประกอบ ปัจจัยและแนวทางการพัฒนาภาวะผู้นำเชิงสร้างสรรค์อย่างละเอียด ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ